แม่แกะก็เลย <laughs>
I pray for my homies out there. Please God, give them strength.
สวัสดีค่ะกลับมาพบกันนี้อีกครั้งนะคะ วันนี้นี่ก็ จะมาโชว์ว่านี้ไปซื้อของที่ตลาดที่ Cabramatta นะคะ ได้อะไรมาบ้างนะคะ คลิปก่อนหน้านี้อาจจะเป็นไปพาไปเดินแคปนะคะ มันคลิปมันจะยาวมากนี้เลยตัดมาเป็นอีกคลิปหนึ่งเนาะ วันนี้นี้ก็เลยจะมาบอกมา วันนี้นี่เลยจะมาโชว์นะคะ วันนี้ได้อะไรมากินบ้างนะคะ แล้วก็จะมากินให้ดูด้วยนะคะ โอเค นี่ค่ะขนมไข่หงส์นะคะ จำไม่ได้แล้วราคาเท่าไหร่ อร่อยค่ะ
ต้องใช้
เจาะเลยหมดเลย น้ำอ้อยซื้อมา2แก้วนะคะ 5 เหรียญ ซื้อมา4แก้วค่ะ แล้วก็มี อันนี้ขนมเขาเรียกอะไรแม่
มันเชื่อม
มันเชื่อมค่ะ
มันสำปะหลัง
มันสำปะหลังเชื่อมนะคะ จำไม่ได้แล้วว่ากี่บาท ขอยังไม่กินตอนนี้นะคะ แล้วก็เม็ดขนุนนะจ๊ะ
19 ดอลลาร์
3 อย่าง 19 เหรียญ
อันนี้ก็ตีไปที่10อ่ะ ขึ้นมา5
3 อย่างนี้นะคะ 19 เหรียญ ดีกว่าในเมืองค่ะ แล้วเราก็ได้ ข้าวไรเบอรี่มาค่ะ 2 ถุง ข้าวไรเบอรี่นะคะ แล้วก็มีข้าวเหนียวค่ะ แต่หนูอยากได้ตาฉัดอะไรที่เราไปได้ในงานนั้นอะมันไม่มีอะหนูว่านะมันหุงไม่ได้ หนูก็ไม่รู้นะคะ หุงข้าวเหนียวไม่ค่อยเป็น แต่เขาบอกว่าบางยี่ห้อ มันต้องแช่น้ำนานอะกว่ามันจะ นิ่มนะคะ
ขนุนนะมันคงได้ข้าวเหนียวไว้เยอะ
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แล้วก็มามีอะไรอีก ลูกชายคนเล็กชอบ ลูกชายทั้งสองคนนะคะ ชอบกินแตงโม ดูสิ ตอนรอจิกไปสัก3 นิ้ว อ๋อ ข้าวเหนียวได้มา2ถุงนะคะ ลูกชิ้นไก่ ลูกชายชอบกินนะคะ แล้วก็ส้มตำของพี่หม่ำนะคะ ลองชิมดูก่อนนะคะ ไม่เคยเหมือนกัน นะแม่เนาะจะลองดูว่าเป็นยังไง
M อะไรนะ M อะไรนะ
นี่ไงพี่หม่ำMUM
M U M
รสชาตินัวไม่กลัวใครจริงหรือเปล่า เดี๋ยวเราหา เราต้องไปเอามะละกอข้างบ้านมาก่อน <laughs> ข้างบ้านมีต้นมะละกอนะคะ บ้านนี้ปลูกยังไงก็ปลูกไม่ขึ้นนะคะ ปลูกทีไรก็ได้ตัวเมีย เอ้ย ได้ตัวผู้ ไม่เคยได้ตัวเมียเขาเลยนะคะ แล้วก็แอบหยิบขนมจีน
เออแม่ก็ว่าจะซื้ออยู่ซื้อมาที่ถุงจีน
ถุงเดียว
เฉย
มันเต็มมือ หยิบขนมจีนมาถุงนึงนะคะ
หมดไปกี่ร้อยร้านขายหมดไปกี่ตังค์
เอาแม่ละใบอยู่
ไม่มี อ๋อเนี่ยเหรอ
แอปเปิลนะคะ แอปเปิล
51
ไม่ได้เยอะหรอก ซื้อมาแค่นี้ แล้วก็แม่ก็อันนี้อุ้ยเปื้อนไปละ ขอนี้ จะได้เช็ดอันนี้ใช้ได้ แล้วก็มี หมูสับนะคะ แล้วก็ อ๋อที่มันไหลเพราะว่าไอ้กระดูกหมูแม่
กระดูกหมูทิ่มใช่ไหม
แล้วก็มีกระดูกหมูนะคะ เป็นกระดูกหมูเอามาต้มแบบพวกต้มแซ่บอะไรเงี้ยค่ะเผอิญว่ามันถุงมันรั่วนะคะถึงต้องไปไว้ในซิงก์ก่อน
หมดไปเท่าไหร่แม่ซื้อ นี่เหรอ
แล้วก็มี อันนี้เขาเรียกอะไร
เต้าหู้
แล้วก็มีเต้าหู้นะคะ เต้าหู้แบบนี้นะคะ เอามาใส่ air fryer นะคะ อร่อยมากค่ะ ไม่ต้องทอดนะคะ เดี๋ยววันหลังจะกินให้ดูนะคะ แม่ทำน้ำจิ้มอร่อยมาก ขอบอกเลย วันหลังจะ ทำคลิปนะคะ แล้วก็สตรอเบอรี่นะคะ 4 แพ็ค เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเรา ปล้นแม่ไปเท่าไหร่นะคะ
รูปสวยมากเลย
อันนี้
4 แพ็ค12
หอม 4 แพ็คนะคะ 12 เหรียญ นี่นะจ๊ะ หมดแล้วเหรอเหลืออีกอันหนึ่ง แล้วก็มีไก่ ถุงไม่ แข็ง โอ้ อันนี้ไก่ตัวอะไรแม่ไก่บ้านไก่บ้านนะคะ ตัวผู้ตัวเมียก็ผสมกันเหรอมันมีคนละสีอ่ะ
มันมีตัวผู้ตัวหนึ่งตัวเมียตัวหนึ่งไม่ได้กินต้องกินตั้งแต่ผู้ตัวเมียกินแต่ตัวเมียอย่างเดียวก็ไม่ได้ถ้ากินตัวผู้อย่างเดียวก็ไม่ได้
อย่าไปเชื่อแม่นะคะก็คือแกซื้อมาสั่ง2ตัวค่ะตัวผู้กับตัวเมีย
ไม่รู้ตัวไหนดีก็กินทั้งตัวผู้ตัวเมีย
แล้วก็มีขนมอันนี้ด้วยนะคะเขาเรียกขนมอะไร คองแคง อร่อยค่ะ คองแคงนี่ห่อเท่าไหร่แม่
ห่อห้า
ห่อละ5 เหรียญนะคะ
ไม่เคยรู้ราคาเลยนะทุกวันนี้ซื้อแค่2ถุงถึงได้รู้ว่าของละห้า
อร่อยค่ะ
สอง
อร่อยค่ะ ตอนแรกว่าจะไม่กิน แม่แกะก็เลย <laughs> นี่จะมาแจ้งราคานะคะ ว่าวันนี้ใช้เงินแม่หมดไปเท่าไหร่นะคะ วันนี้กินหยำฉ่า หมดไป 83 เหรียญนะคะ แล้วก็ แกให้มาซื้อ แอปเปิล ให้หลานอีก 40 เหรียญนะคะ แล้วก็มีไป ซื้อพวกเนื้อไก่เนื้อสดนะคะ หมดไปอีก 70 เหรียญนะคะ ขนมหวานนะคะ
ขนมอีก20
20 ค่ะ แล้วก็ของแห้งนะคะ พวกข้าว พวก ข้าวสาร พวกอะไรเงี้ย ไปอีก 50 เท่าไหร่แม่ 54เหรอ
51
51 เหรียญนะคะ อันนี้อะ
ไอ้นั้นก็12ก็ไอ้นั้น7เต้าหู้
แล้วก็ มีอันนี้ 12 แล้วก็ 7 นะคะ วันนี้ก็รวมปล้นแม่ไป 283 เหรียญนะคะ มองไม่เห็น อาจจะมองไม่เห็น ถือว่า โอเคเลยค่ะ
ทุกวันนี้อยู่กับโจร
ดูกับโจรนะปล้นไป 283 เหรียญนะคะ 5 คนนะคะ แกตัวแกเองก็ปล้นตัวแกเองด้วยนะคะ กินด้วยกัน โอเคค่ะ วันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะคะ คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวนี้ขอไปจัดของเข้าที่ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ